มาแล้วจ้าไข่เจียวไข่เจียวร้อนๆจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกจ้า ฝนตก ทั้งวันเลยวันนี้ที่ฮอลแลนด์นะจ๊ะ เราก็เลยขี้เกียจออกนอกบ้านจ้ะ เราก็ เจียวไข่ร้อนๆกินจ้ะทุกคน พริกน้ำปลาซะแล้วเนาะพี่น้องโอ้แซ่บๆ ถ้าพี่นุ่นสิใส่อันนี้น้ำได้จ้ะกุ้ง พี่นุ่นหั่นกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆจะหั่นเป็นชิ้น ก็เป็นว่า คล้ายๆว่า ไข่เจียวหมูสับใช่ไหม แต่ของเรามันจะเป็นไข่เจียวกุ้งสับ ข้าวกล้องนะจ๊ะพี่นุ่นจะกินข้าวกล้องนะเพราะ ข้าวกล้องจะมีประโยชน์จ้า มีประโยชน์กว่าข้าวขาว ปิดไฟเลยจ้ะ แล้วก็เราก็ โปะใส่ข้าวเลยนะ สองใบนะจ๊ะเนี่ย สองใบ อันนี้ซุปอันนี้ไว้ให้พ่อใหญ่เรากินแล้วบอกว่าให้ได้อยาก ผักเนี่ย เราก็จะไปกินข้าวกันนะจ๊ะทุกคน กินข้าวกับมีไหม Bobby กินข้าวไหมลูก กินข้าวไข่เจียวกับมามีไหม ฝนตกพี่น้องไปใส่บ่ได้ <laughs> Bobby นั่งง่อยอยู่บันได เออบันไดว่าสั่น ง่อยอยู่ ริมประตู กินข้าวกับมามี่ไหม ฮะ อุ้ยกินข้าวกับมามี่ไหมลูก อุ้ยไม่ไปนะครับมัน มันแฉะ ฝนตกปล่อยๆ เอ้ยดอกไม้ ร่วงหมดแล้วพี่คน อันนี้ใบก็เต็มเลยจ้ะ เป็นใบได้ไหมนี่เพราะว่าดอกมัน เอาไปใส่แล้วล่ะ ปิดประตูเลยลมมันเบน โอเคจ้ะทุกคน ขอกินข้าวก่อนนะเจ้า หิวหิวหิวเฮ็ดงานมากแล้วก็หิวพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเนาะพี่นุ่นก็มาฝากไว้แค่นี้นะจ้าพี่นุ่นจะกินข้าวก่อน มามีกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆป้าๆน้าอานะลูกนะ ขอบคุณพี่ๆป้าๆน้าอานะมาเล่นนะมาดูคลิปนะลูกนะ โอเคสวัสดีครับผม โอ้ยอยากกินข้าวกับมามีแล้วลูก นะ หนูอยากกินข้าวกับมามีเหรอครับนะ โอ้ยอยากขึ้นมากับมามีแล้วลูกโอเคโอเค